วันนี้มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาหนึ่งค่ะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ วันนี้มีรถมานำเสนอนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota นะคะ Revo สองจุดสี่ ตัว G นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เราขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันกันนะคะ เนาะ ในส่วนด้านหน้านะคะ ให้ชมที่ ตาไฟกันนะคะ ตัวนี้จะได้เป็น multi reflector นะคะ ก็จะได้ อ่า Daylight แอล อี ดี ด้วยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นเส้นนะคะ โครเมียมนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูในส่วนของล้อกันค่ะ ตัวนี้จะได้แม็กเดิม แม็กแท้จากโรงงานนะคะ ยางนะคะ ยางใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยางใหม่เลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนะคะ ตัวมือเปิดจะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ ฟิล์มติดมาแล้วนะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ ตัวนี้เป็นตัว Prerunner นะคะ สี่ประตูนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะ นี้ มือเปิดนะคะ จะได้เป็นตัวโครเมียม แล้วก็จะได้กล้อง ด้วยนะคะ ลูกค้า ค่ะ กันชนนะคะ ก็เป็นตัวโครเมียมนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวค่ะ ได้แม็กไลเนอร์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ นะคะ ลูกค้า ด้านข้างประตูนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ค่ะ ใน เครื่องเล่นนะคะ จอเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ระบบ Android นะคะ ตัวนี้จะได้เบาะเป็นตัวสีน้ำตาล นะ ค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า เบาะยังใหม่ๆเลยค่ะ เป็นเกียร์ Aotu นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในห้องเครื่องกันค่ะ นะคะ ลูกค้า มาชมใน ห้องเครื่องกันนะคะ ให้ดูเลยค่ะ เครื่องเดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ ลูกค้า ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ อันนี้รับประกันเลยนะคะ เนาะ ลูกทุกคันนะคะ ที่เราคัดสรรมานะคะ คุณลูกค้า อ่า คัดคุณภาพนะคะ ไม่มีเยิ้ม ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเราไม่เอาเข้ามานะคะ นะ คัดรถเกรด เอ มาไว้ให้เลยนะคะ คุณลูกค้า นะ รถ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ การันตีเลยค่ะ รถเดิมๆนะคะ ให้ดูในส่วนของคานกันนะคะ ลูกค้า คานแท้คานเดิมนะคะ เราไม่นำรถที่ตัดต่อเข้ามานะคะ รับประกันนะคะ ให้ดูกันนะคะ ในส่วนของฝากระโปรง ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ลูกค้า มั่นใจได้เลยนะคะ เนาะ ลูกค้าสามารถ นำเลขเพจรถ ไปเช็คตามศูนย์ได้เลยค่ะ ประวัติความเป็นมาของรถคันนี้นะคะ เราการันตีนะคะ รถ maintenance ศูนย์ตลอดนะคะ สวยมากนะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับใครที่ มองหานะคะ รถใช้งานนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะพาชมรอบๆคันนะภายในแล้วก็ภายในห้องเครื่องนะคะเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ เข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เรามีสองสาขาด้วยกันค่ะ สาขาที่หนึ่งอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบเอ็ดแยกหนึ่งนะคะ ส่วนสาขาที่สองนะคะ อยู่ซอยเสรีไทยเก้าสิบห้านะคะ ติดถนนใหญ่นะคะ ถัดมาประมาณยี่สิบเมตรนะคะ นะคะ มองหาได้ง่ายนะคะ อ่าเนาะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแพตตี้ได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะ ค่ะก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะอ่าในทำการรีวิวคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ